เขาได้ทำการพูดหรือหาเสียงไว้หรือมีการสื่อสารไว้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มฟอร์มรัฐบาลเนี่ยเขามีการพูดถึงเรื่องของว่ามติครม.แรกจะมีเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเลยหรือมติครม.แรกจะมีเรื่องของรัฐธรรมนูญเลย ผลท้ายที่สุดก็คือพอไปดูในมติครม.ไม่มีไง
ไม่มี
ไม่มีไงพอเออพอ
ไม่มีมันคือนโยบายการหาเสียง
นโยบายการรวมรัฐบาลด้วยไงเอาบางคนบอกว่านี่ไง เขาออกเพรสมาแล้วไงว่าเขาจะตั้งกรรมการศึกษาเรื่องของการทำประชามติอ่านี่ไงเคารพความเห็นของทางไอลอไง
อืม
เออเคารพความเห็นของประชาชนไงในการตั้งคำถามแต่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่มันไม่ใช่เป็นมติครม.ไงเราจะต้องมามามาแบ่งแยกว่าอันนี้คือมติครม.อันนี้คือเพรส อันนี้คือสิ่งที่นายกแถลงไหมเพราะมันจริงคือถ้าสมมุติว่าพูดออกมาปุ๊บแล้วมันเข้าใจได้ จบ
อืม
ว่าโอเคสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดนั่นคือสิ่งที่เคาะมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันจะตรงไปตรงมามากกว่าแต่พอมันมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามปุ๊บเนี่ยว่าอ๋ออันนี้เป็นมติครม.นะครับอันนี้เป็น press release นะครับ <laughs> อันนี้เป็นข้อสั่งการนะครับมันเลยเกิดคำถามอยู่พอสมควร